I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it. I don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ยี่สิบสี่ Pay เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทเวนตี้โฟร์เพย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ skin ใหม่ Hex Sword Charlotte นะครับ ผมว่าเป็น skin ที่ใครหลายๆคนน่าจะชอบนะ เหมือนหลุดมาจากอนิเมะเลยนะครับผม คือใครเป็นแฟนอนิเมะก็น่าจะชอบ skin แนวๆนี้ครับ ส่วนตัวผมเนี่ย โมเดล skin เนี่ยให้ สิบ เต็ม สิบ ไม่หักเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์กันนะครับ ว่าจะสวยสักแค่ไหนเนาะ เกมนี้เนี่ยผมก็หยิบมาเล่นเป็น jungle นะครับ อุ๊ย skill หนึ่งเนี่ยมีวาดดาวสีม่วงครับ แล้วก็เป็นปลาเป็นอะไรออกไปสักอย่าง ขอดูใหม่ อ่า เป็นเสือ เป็น อะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นเสือหรือเปล่านะ เออ สวยดีนะครับผม อุ๊ย skill สองผมชอบนะ อ๋อ พอแบบอัปเกรดเนี่ยจะเป็นสีแดงนะ ว้าว passive โคตรเท่ อุ๊ย แต่ผมชอบสีตอนอัปเกรดนะ มัน มันดูดุดีอะ ดีดูดิ อู้ passive เท่มาก ทุกคน ผมบอกเลย ของดี ของดี skin นี้ก็ถ้าเกิดมีคูปองส่วนลดก็อยู่ในราคา หกร้อยเก้าสิบ คูปองนะครับ มันจะมาคู่กับเรียวม้านะ เดี๋ยวจะมีเรียวม้ามาอีกนะครับ ก็สำหรับในเกมนี้เนี่ยผมหยิบชาลอตมาเล่นป่านะ ผมคิดว่าชาลอตป่าเนี่ย น่าจะประสบความสำเร็จมากกว่าชาลอต offlane นะ เพราะว่าตัวของชาลอตเนี่ย มันเป็นตัวเล่นจังหวะทุกคน ถ้าจะให้ไป trade สู้กับ offlane เนี่ยมาทำได้ค่อนข้างยากครับตรงนี้สไลด์ด้วย skill หนึ่งแล้วตามด้วย ulti ครับผมลำเข้าไปครับ ตรงนี้ฟอร์เรนออกไปได้ครับปา skill หนึ่งมูลาดมาตรงนี้สไลด์ออกมาก่อนครับมากลับเงาไหมกลับเงากลับเงามาโดนผมครับ กลับเงามาก็โดนครับผม น่าจะไม่ได้อะไรต่อแล้วนะครับ skill สองของชาลอตเนี่ยดูดเลือดค่อนข้างแรงเลยนะครับ ดูดเลือดประมาณ สิบ เปอร์เลยนะ ต่อหนึ่งรอบในการแทง แล้วชาลอตเนี่ยถ้าเกิด skill สองมันอัปเกรดนะครับ มันจะปา skill สองได้อ่ามันจะพุ่ง skill สองได้บ่อยมากๆอ่าตอนที่เรามีลด cooldown ประมาณ สี่สิบ เปอร์เนี่ย skill สอง cooldown ไม่ถึงหนึ่งวิเลยนะทุกคน ถ้าเกิดแทงโดนแบบฮีโร่นะครับ รู้สึกว่าแทงโดน creep เนี่ย cooldown จะไม่ลดนะ แต่แทงโดนฮีโร่ cooldown จะลด มันจะอารมณ์เหมือนลอเรียวเลยนะ ถ้าเกิด skill โดนฮีโร่ แต่ว่าลอเรียวเนี่ยมาได้ทั้ง creep แล้วก็ฮีโร่นะครับ cooldown มันก็จะลดลง ชาล็อตเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าต้องเป็นตอนที่อ่าติด passive นะครับผมไม่ดิติด skill แบบอัปเกรดนะ มันจะเป็นรูป skill จะเป็นสีเขียว กด punish ครับ ถอยครับ เราจะไม่ใส่สุดนะ ตัวชาลอตเราจะเล่นเข้าๆออกๆนะครับ เพราะว่าตัวมันเป็นสไตล์นี้ ถ้าจะให้ไป trade ไปยืน trade ยืนตีเลยเนี่ย คือมันไม่ใช่ครับ ตัวมันจะเล่นเข้าๆออกๆประมาณนี้เลยนะครับ มันก็เลยเหมาะกับการที่เอามาเล่นป่ามากกว่านะ ผมว่าเล่นป่านี่คือแบบ ผมว่าโหดเลยอะ เออ ผมลองเอามาเล่นป่าแล้วรู้สึกว่ามันเก่งเลยนะครับ ฟาร์มไม่ช้าด้วยนะครับผม ส่วนไอเทมฟาร์มที่ออกเนี่ยจะเป็น เฮ้ย อะไรลิเลีย อ้าว มา ลำใส่ แก๊ก โอ้ ผม ผมไปไม่ได้ แก๊กดึงหนีผมเฉย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าได้ kill ก็โอเค อุ๊ย เดินออกมาก่อนครับ รอ skill รอสเกล แทงสวน ulti ครับ แทงอีกครับ ลาด อุ๊ย สกัดมา แทงสวนเอาเลือด ออเรนมาอย่างนี้ออกก่อนครับ ปา skill หนึ่ง skill หนึ่งเนี่ยปาโดนวิ่งไวด้วยนะครับผม ออกกับการใช้มากๆเลยนะครับ โอลิเลีย โอเค ต้องมอบ ตายไหม ตายแล้วปะ ปัด หมูอึบไม่ถึง และการที่เราเอามาเล่นป่าเนี่ย คือตัวชาลอตเป็นตัวที่ใช้ buff blue แล้วก็ buff แดงคุ้มมากนะครับ ถ้าเกิดมี blue skill ก็จะ cooldown ไว ไล่ไว แล้วบวกกับมี buff red อ่ะ เดินไม่ออกเลยนะ มันจะไล่แทงไล่แทงเรื่อยๆอ่ะ โคตรโหด มี blue กับ red ผมว่าตัวชาลอตมันคงออกแบบมาให้เล่นป่านะ offlane ก็ยืนได้ครับ แต่ว่า ก็ยืนแบบไม่ได้ trade อ่ะ เออ ยืนแค่ยืนยืนเลน trade นี่ไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่เลย ลิเลียนี่เล่นสุดไปหรือเปล่าเนี่ย เอาโอเคเพื่อนเราจับได้นะครับ เพราะผมยังไม่ได้พูดถึงเอฟเฟกต์ของ ulti เลยเนาะเดี๋ยวไว้ดูใหม่อีกทีครับ skill หนึ่ง skill สองเนี่ยโอ้โห ulti นี่คือตาตึงใจไม่ใช่ ulti ดี passive มันเท่มาก ตัวมันค่อนข้างเล่นสนุกนะผมว่าถ้ามันรวยแล้วมันเกิด ถ้าไม่เกิดก็เล่นไม่สนุกนะครับ ตัวมันโดนบูลลี่ง่ายด้วยแล้วลิเลียอะไรเนี่ยมาให้ป้อมยิงแล้วก็ creep ตีตายเหรอ <laughs> น่าจะโอเคเราไม่เฮ้ยอันแน่ ล้างเงาก่อนอยู่ไหนเงาโอเคอยู่นี่ เอ้า ไอเราก็ก็นึกว่าแบบจะดูดทันก็เลยแบบไม่ได้ดักเงา โอ้โธ่ไม่เป็นไร เปลี่ยนป่าไปครับ ป่าแบบเลือดไม่ลด ดักรอใครสักคนที่เดินผ่านมา ไม่ได้ครับมูลาดยังเหลือ skill หลบถึงสาม skill เลยถ้าเกิดมี ulti ด้วย แน่ตั้งเงาไว้ด้วย อะซึบเรียบร้อย ตามต่อทีลิเลีย ไหล skill สองเข้าไป อึปาเข้าไปครับ อันนี้แล้ว cooldown ยังไม่ถึงสี่สิบเปอร์นะ skill สองมันก็เลย cooldown แบบหนึ่งวิอยู่ ถ้าถึงสี่สิบเปอร์เมื่อไหร่ใน cooldown โคตรจะไว ปึ๊บ ดึงมาแทงต่อ ปึ๊บ สนุกมาก แล้ว cooldown เยอะๆเอามาเล่นป่านี่สนุกมากทุกคนผมบอกเลย ต้องลองนะ ชีวิตเปลี่ยนอะ ชีวิตเปลี่ยนจริงๆต่างจากเอาไป offlane มากป่า โอเคตอนนี้ลด cooldown เราสี่สิบเปอร์แล้ว skill สองของเรา cooldown อยู่ที่ประมาณสามวินะครับ ไม่เหมือนแทง creep ป่าก็ลดนะดูดิเนี่ยลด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 ทุกคน อ๋อลดลด cooldown ได้ทั้ง creep ป่าแล้วก็คนเลยนะ แรกผมเข้าใจว่าคนตีก็คือเหมือนล้อเลี้ยวเลย ลิเลียเหมือนจะเห็นเราครับปา skill หนึ่งวิ่งไวครับแล้วก็มาแทง ulti แล้วแทง โอ้ยแต่ไม่เป็นไร skill หนึ่งเนี่ยคือไกลมาก ตามจี้ครับผม เรียบร้อย double kill skill สองทุกคนเห็นเลือดเด้งปะแทงทีนี่เลือดขึ้นทีสิบเปอร์นะ แล้วใน fight คือมันจะได้แทงรัวๆเลยนะครับเพราะว่าเป้าหมายมันเยอะ เป็นตัวที่ฟาร์มดีมากไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ ว่ามีดูดเลือดพวกป่าที่มีดูดเลือดอ่ะจะเป็นป่าที่ ฟาร์มไวนะครับเพราะมันจะไม่ต้องกลับบ้านไปเติมเลือดเลยนะครับ ต้องทำบนนะเกมนี้เป็น Butterfly offlane ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งไปทำเลนบนก่อน ติก็ยังไม่ได้พูดถึงเหมือนเดิม โฟกัสเกมโฟกัส fight ยับ ที่มารีวิว skin จริงวะเนี่ย เอาอีกแล้วนะ รีวิว skin ที่แบบ ไม่ได้รีวิว skin จริงจัง ฮึบจิบไอ้ จับเงามา ulti ลำดาบ หกแฉก แทง แทงอีก โอ้ไม่ไหวทุกคนอันนี้ฝืนไปหน่อยนะเห็นป้าตัวมันอะถ้าเกิดแบบเราใส่สุดอะมันจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเราเล่นเข้าออกเข้าออกอะมันจะเก่งมาก มันบวกกันอยู่ทุกคน แล้วก็ได้มาแบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่ ริมเลนบนตรงนี้ก็น่าจะได้แค่เคลียร์ creep อะทุกคนเขาก็น่าจะหนีเรานะ การที่เราจะใช้ passive ได้เนี่ยเราต้องใช้ถึงสาม skill นะ ก็ combo มันก็ถ้าจะเอาง่ายๆเลยเนี่ยก็หนึ่งให้โดน สองเข้าไปแล้วก็ ulti แล้วก็กด passive ได้เลยนะครับ เนี่ย combo มันก็จะประมาณนี้นะ แต่ถ้าช่วงหลังๆก็เนี่ย passive จะใช้ได้บ่อยมากเพราะว่า skill สองเนี่ยมันจะแทงบ่อยอ่ะมันแทงแล้วมันลด cooldown แทงแล้วมันก็ลด cooldown จริงๆเราอยากไปเล่นข้างล่างนะทุกคนแต่ว่าเห็นเพื่อน fight ก็อยาก fight อะครับกด punish เอา slow เลยครับตรงนี้ แทงแล้วลำแล้วปาครับผม skill หนึ่งตอนอัปเกรดเนี่ยมันจะปาแบบไม่ต้องง้างเลยนะมันปาเลยนะครับเหมือนจรวดโจ๊กเกอร์อะ แต่ถ้าอัปเกรดอะแต่ถ้าธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีง้างนิดนึง แต่ไม่ใช่ตัวที่ตีแท้งดีขนาดนั้นนะผมว่า แต่ก็เล่นเรื่อยๆได้นะเออเล่นไล่ไคเรื่อยๆได้นะครับตัวมันก็ไม่ได้แพ้แท้งอะเนาะ ว่ามันก็มีดูดเลือดนะครับ หรือถ้า late game ไปแล้วเนี่ยก็ขาย Spear of Longinus ไปออกมูลาก็ได้นะครับผมก็ตีแท้งเข้าแล้ว ตอนนี้รูปเกมนำมากผมว่าเฮ้ย ไหนครับอย่างเงี้ยถอยอย่างเดียวเท่านั้นอะ วิ่งครับ มีตำรวจประดักข้างหน้าด้วยครับปา skill หนึ่งเอาวิ่งไวแล้วสไลด์ต่อขอร้องมูลัด โอเครอดอยู่ เกือบแล้ว เกือบ รอ skill สองใจเย็นครับเพราะว่า skill สองเรามีดูดเลือดไม่ต้องกลับครับเห็นไหมดูดทีละสิบเปอร์สิบเปอร์เลยนะครับ แล้วเพื่อนจับได้อย่างงี้ก็เล่นครับมีดูดเลือดครับไม่สนใจครับลำ สวยงาม แป๊บเดียวเลือดเต็มทุกคนดู <laughs> แป๊บเดียวเลือดเต็ม แทงทีขึ้นสิบเปอร์สิบเปอร์สิบเปอร์แล้วแทงรัวๆ แป๊บเดียวเต็มหลอด เรามาลองสู้กับฟอร์เรนหน่อยสิ ที่เขาบอกกันว่าสู้ยากขอลอง trade หน่อยสไลด์ออกมาก่อนครับรอ skill cooldown ดึงเชิงนิดนึง ตาหนึ่งได้ passive สไลด์เข้าไป กดผลิต สไลด์อีก passive ulti โอเคมีอเลเตอร์มาช่วยจับ ถ้าเกิดอเลเตอร์ไม่มาช่วยจับผมว่าไหวอยู่นะ เพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยคือมันเสีย ulti แล้วไง ถ้าเกิดเราหลบ ulti ฟอร์เรนได้ ถ้าเกิดฟอร์เรนมันแปะโดนแล้วเราแบบดิ้นออกมาได้ ผมว่า ก็พอมีโอกาสเถียงอยู่ แต่ถ้าไปยืนซัดเลยเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะไหวอะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับ ตัวมันไม่ได้ trade กับใครไหวเลย มันเล่นแบบเข้าออกเข้าออก ทรงๆแบบเรียวม้าอะทุกคน แต่เรียวม้ามันยังมี เดี๋ยวขอตัวนี้ก่อน ขอตัวนี้ก่อน นายจะไปไหนอะ ดูการตาม ดูการตามครับ สไลด์ได้เรื่อยๆ เหมือนมี flicker อยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดสไลด์โดนอะนะ ลองพี่ชาย กด ulti กันซีซีครับ มาดิ เจ้าอ่ะพิกัด ตึง สวยงาม แทง เรียบร้อยครับ ulti ของเราสามารถกันซีซีได้นะครับ แล้วก็ passive ก็กันซีซีได้เช่นกัน แทงดัก อีไหนล่ะ สวยงามครับ ฟอร์เรนจะเอาไหม ถ้ามาผมก็ถอยกันนั่นแหละ ผมไม่สู้อยู่แล้ว จับได้งี้ก็เล่น ก็เล่นครับผม มีบ้านครับ จบเกม มาได้อยู่นะ ชาลอตป่า ผมว่า ตัวมันไหลเกมดีอะ คือถ้าทีม ถ้าทีมแบบเป็นทีมที่เป็นตัวฮีโร่ที่ fight เก่งๆอะ ชาลอตชอบเลย เพราะว่า มันชอบเล่น fight มากเลยนะ ชาลอตอะ แบบเข้าออกเข้าออกป่วนๆอะ เล่นๆเข้าออกอะ ผมว่า ตัวมันเก่งเลย แต่ถ้านั่นแหละ แต่ถ้าใส่สุดก็ไม่เก่งนะครับ จะบอกว่า เอ้ย ชาลอตหนึ่งหนึ่งกับตัวนี้สิ ตัวนี้สิ ตัวนั้นสิ อ่า ผมว่ามันไม่ใช่ตัวสไตล์แล้วนะที่ไปหนึ่งหนึ่งอะ มันแบบเป็นตัวแบบ ฟึบฟับฟึบฟับเข้าออกเหมือนนาคอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ถ้าเอามาเล่นป่า น่าจะเหมาะกว่าเอาไปเล่น offlane นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ โอ้โห โอ้ ผมว่า skin มันดีเกินไป ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์เอย หรือว่าเป็นโมเดล skin เอยนะครับผม ให้สิบเลย แล้ว damage กดไป สามสิบสอง เปอร์นะ damage อันดับหนึ่งเลยนะครับ score kill ก็ ห้าสิบสอง ตายสอง assist ห้า ครับ คะแนน เอ็ม วี พี ก็ สิบสองจุดห้า นะครับ ผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิว skin ใหม่มาลอด แล้วก็แนวทางการเล่นมาลอด มาลอดอะไรอะ ชาลอตสิ เออหลอดหลอดเหมือนกันก็หลอนละทีนี้ <laughs> ก็รีวิว skin ใหม่ชาลอตแล้วก็แนวทางการเล่นชาลอตป่านะครับผมก็จะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ และใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วย แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
How we growing, I'll be moving. No, I'll be moving.